สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้มาอยู่ภายในพื้นที่ของ พิพิธภัณฑ์งานศิลปะนะฮะก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านภายในนะครับของพิพิธภัณฑ์นะ ก็จะอยู่บริเวณย่านตลาดเก่าในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับซึ่งบริเวณย่านนี้เนี่ยก็จะเป็น สถานที่ที่เอาไว้จัดแสดงพวกงานเกี่ยวกับศิลปะมากมายนะฮะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ศิลปะและก็อารยธรรมต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านของประเทศมาเลเซียนะฮะ นี่ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับภาชนะต่างๆนะครับ เนี่ยก็ดูแล้วลักษณะนี้จะเป็นภาชนะแบบลายจีนนะฮะ Special Cell นะฮะ เนี่ยครับมีเป็นเศียรพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ พวกรูปปั้นช้างนะครับเป็นพวก กาน้ำต่างๆครับคืองานพวกนี้เนี่ยคนไทยเราอาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ชาวฝรั่งนะครับชาวตะวันตกเนี่ยจะค่อนข้างมีความสนใจเป็นอย่างมากเลย นะครับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ งานด้านศิลปะนี่ก็สามารถมา ชมกันได้นะฮะ สำหรับที่นี่เนี่ยเขามีค่าเข้าชมนะฮะก็เป็นการเสียค่าเข้าชมเพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลปรับปรุงสถานที่แล้วก็เป็นการ ทำนุบำรุงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่ประมาณห้าริงกิต ห้าริงกิตนี่ก็ตีเป็นเงินไทยก็เอาแปดไปคูณก็ประมาณสี่สิบบาทนะฮะ เนี่ยครับพวกภาพเกี่ยวกับงานศิลปะต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นงานศิลปะที่นำเสนอประวัติศาสตร์ในอดีตของประเทศมาเลเซียนะฮะ นี่ครับพวก อุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมในสมัยก่อนนะฮะ ก็ลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับพวกเกี่ยวกับชนเผ่าทางอบอริจินพวกนี้นะ อ๋อนี่เป็นรูปปั้นของ เทพเจ้ากวนอูนะฮะ
These are from Indonesia. This from uh, Borneo.
เนี่ยครับก็เขาก็จะมีเป็น คนดูแลหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยครับจะคอยให้คำแนะนำแก่พวกบรรดาผู้คนที่เข้ามาชม ศิลปะภายในพื้นที่แห่งนี้นะฮะ เนี่ยครับของหลายอย่างนี่ก็มาทั้งจากมาเลเซียทางฝั่งตะวันออกหรือว่าทางฝั่งเกาะบอร์เนียวแล้วก็มาจากทางอินโดนีเซียด้วยนะฮะเนี่ยเป็นรูปของพระพุทธรูปนะฮะเนี่ยครับ
Yeah. This is two thousand five.
ในเมืองไทยนี่เราก็เห็นกันบ่อยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกันแบบยาวๆนะสำหรับพวกศิลปะต่างๆของทางมาเลเซียแล้วก็จะมีผสมผสานของทางอินโดนีเซียด้วยอ๋ออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเสื้อผ้านะฮะนี่ครับ เป็น
Yeah, that's a museum quality piece.
ลักษณะคล้ายกับหน้ากากนะฮะเนี่ยหน้ากากพวกเกี่ยวกับพวกชนเผ่านะครับก็ชนเผ่าพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นชนเผ่าที่เราจะสามารถพบเห็นกันได้ทางพื้นที่ของมาเลเซียฝั่งตะวันออกนะฮะเนี่ยครับก็ในมาเลเซียอินโดนีเซียนี่ก็ถือว่ามีพวกบรรดาชนเผ่าต่างๆนี่อยู่พอสมควรนะก็ไม่ต่างจากทางด้านของไทยลาวพม่าพวกนี้นะครับก็จะมีพวกบรรดากลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าพวกชาวเผ่าพวกนี้ก็อยู่อาศัยกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
No, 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 no.
Not necessary.
Mix everything mix.
ก็จะแบ่งเป็นพวกเผ่าพันธุ์ต่างๆนะฮะด้านนอกตรงนี้นี่ถ่ายคลิปไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าสามารถถ่ายได้เฉพาะบริเวณด้านในตรงนี้เนี่ยครับพวกงานศิลปะใครที่ชื่นชอบนี่ผมว่าน่าจะถูกใจนะฮะรูปปั้นของพระพุทธรูปนะครับในมาเลเซียเนี่ยก็มีเป็นชาวพุทธอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ใช่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะส่วนใหญ่พลเมืองของมาเลเซียเนี่ยจะ
Inside or higher?
นับถือศาสนาอิสลามนะฮะ
Huh? No, sir.
แล้วก็จะผสมผสานกับศาสนาอื่นๆเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพุทธแล้วก็พวกฮินดูนะครับเนี่ยพวกศิลปะวัฒนธรรมครับถ้าเป็นภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็เขาเรียกกันว่าหนังตะลุงนะฮะทางมาเลอินโดนี่เขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะเป็นการแสดงเกี่ยวกับหุ่นเชิดนะฮะ
Paddy gods, one pair.
ชื่อภาษาอังกฤษของที่นี่เนี่ย ก็คือ
One male, one female.
Art House Gallery Museum of Ethnic Arts นะฮะ
From uh, Lombok.
Ethnic นี่ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ
X-ray. Wow. See if you can find them.
กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะเนี่ยครับก็จะมีเจ้าของเจ้าหน้าที่นี่เขาคอยให้คำแนะนำแก่พวกบรรดาผู้คนที่เข้ามาชมนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะฮะเพราะว่าชาวต่างชาตินี่จะสนใจในเรื่องราวของศิลปะพวกนี้นะฮะ
Correct.
พวกการแต่งกายการละเล่น แล้วก็ วัฒนธรรมต่างๆของทางมาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพบได้ทางเกาะบอร์เนียวนะฮะ
Stone.
ในมาเลเซียนี่ก็จะอยู่ทางซาบาแล้วก็รัฐสลาวักนะฮะ แต่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยจะเป็นทางด้านของมาเลเซียฝั่ง ตะวันตกนะ
This one for eating betel nut.
ครับ
Yeah. It's round one with a with a chain.
นี่พวก
Yeah.
เกี่ยวกับพวก เครื่องดนตรีนะ ฮะ
For betel nut.
Yeah.
To keep betel nut inside.
มีเป็นอาวุธด้วยนะฮะ
Yes.
นะพวกมีดแล้วก็ดาบต่างๆ
And they also get the red teeth.
นะครับก็สามารถเดินชมกันได้แบบเพลินเพลินเลยนะครับสำหรับ
Yeah.
ผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของงานศิลปะ
This one is uh, it's all Chinese, right? Actually, they're from Vietnam. Because Vietnam got Chinese also. Maybe the Vietnamese Chinese. It's also same. But this one more refined
You can crocodile.
compared to this. More refined.
No,
Mm.
it's pink.
Chinese
เนี่ยพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ
Maybe for cigarette. Mm, these are quite new.
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบริเวณด้าน ภายในนี้ครับ
These are easily hundred years old.
ก็มีงานศิลปะมากมายนะฮะเนี่ยครับสามารถพบเห็นกันได้ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะ ข้างในนี่ก็ไม่ร้อนนะพอเขาเปิดแอร์นี่ค่อนข้างจะเย็นนะฮะ เดินชมกันแบบสบายๆนะครับ พวกวัฒนธรรมของทางมาเลเซียแล้วก็ทางอินโดนีเซียด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสองประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับอยู่ในย่านโซนอาเซียนเหมือนกัน เนี่ยครับหน้ากากของพวกบรรดาชนเผ่าต่างๆนะฮะ
This is a book of curses. Curse.
เนี่ยครับก็ นี่ครับ อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดความเป็นมาอะไรนะครับแต่ให้เห็น
No, from uh, Batak,
เป็น
Sumatra.
ภาพนะครับแล้วก็สิ่งของให้ เป็นการเล่าเรื่องแทนคำอธิบายต่างๆนะฮะ เนี่ยครับรูปภาพของพวกบรรดาชาวเผ่าชนเผ่าต่างๆนะครับ
Oh, where?
อันนี้นี่ก็จะพบเห็นได้ทางรัฐสารวักนะฮะก็ตั้งอยู่ทางเกาะบอร์เนียว นะครับก็เก็บบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์มาส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่ก็มีพวกของล้ำค่าแล้วก็ศิลปะโบราณนะครับ พวกวัตถุโบราณที่มีค่าที่เขาเก็บสะสมให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะครับ ก็มีเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย ดูแล้วค่อนข้างจะมีความละลานตาไปหมดเลยนะครับสำหรับพวกศิลปะภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะ
Ah,
It's for the baby to wash.
Wash the babies.
But not for everyday use. That's for the newborn. It's like it's like a Catholic,
นี่ครับก็เป็น
you know, the baptizing the kind of holy water.
บรรยากาศบริเวณพื้นที่บริเวณด้านในตรงนี้นะฮะ เยอะจริงๆครับ
Dat was the
บางทีนี้ผมก็อาจจะอธิบายไม่หมดนะครับ
Volume.
ใครที่อยากจะเห็นเต็มๆเนี่ยก็มากันได้ครับ อยู่บริเวณพื้นที่ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ แล้วก็อยู่บริเวณย่านไชน่าทาวน์นะครับ
All the name of
นั่งรถไฟฟ้ามาก็
Borneo, not just Sarawak side, both side.
ไม่ไกลจากจุดของ เค แอล Central เท่าไหร่นะครับ จาก เค แอล Central เนี่ยนั่งมาแค่สถานีเดียวก็จะถึงเลยนะครับ ราคานี่ก็ประมาณแค่ไม่ถึง สิบ บาทนะครับสำหรับค่ารถไฟฟ้านะครับ มาที่บริเวณจุดของ Central Market หรือว่าจุดของตลาดที่แสดงงานศิลปะในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ศิลปะครับที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่า แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศมาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ